สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันในช่องไนท์ channel จ้า สวัสดีครับสิ
สวัสดี
มื้อนี้เฮามาเก็บดอกกระเจียวหาเบิ่งอีลอกแน่แล้วก็สิไปเบิ่งเฮ็ดเพาะเขาเฮ็ดเพาะออก มื้อนี้มากันเบิดครอบครัวเลยจ้ะ น้องไนท์นุ่นข้างหลังดอกนะเก็บเลยลูกเร็ว ไนท์เก็บเร็ว ข้างหลังนึงกำลังตุมๆเลยเอาอันที่เกาเฮ็ดมาเขาบอกว่าเฮ็ดเฮ็ดออกแล้วเฮ็ดเพาะก็เลย เอาที่เกามานำเนี่ยเนี่ยแล้วก็ข้างหลังอยู่ตรงนั้นนะอันหนึ่ง ดอกตุมๆเลยใต้ขอนไม้น้องกาแฟกาแฟพี่กาแฟ เขาว่าเฮ็ดไอเฮ็ดเพาะออกแล้วก็เลยเอาที่เกามานำมาลองเบิง นายยังงัดลึกไหล เนี่ย นั่นแหละ กำลังออกตุ่มๆเลยพี่น้องงามงาม อย่างงัดลึกเลยลูกมันโดนหัวมัน พยายามอย่าให้โดนหัว ไปเลาะเบิ่งน้ำกันเนาะจ้า ดอกงามงาม อย่างงัดลึกไหลนั่นนะน้องไนท์มาถ่ายเลยถ้าเก็บไม่เป็นน่ะ
ไม่เข้า เก็บเป็นเก็บหลายดอก
โอ้ยดอกเดียว
โอ้ย ดินแข็ง
มันไม่แข็งหรอกดินอ่อนขนาดนั้นนะเอาต้นมันไปทำไมกบรากมันไว้สิ เนื้อน้องไนท์เก็บอยู่นู่นเลยจ้ะ เนี่ยดอกตุ่มๆเนี่ยพี่น้องงามงามเม็ดสะอ่อนด้วยจ้ะ นี่นี่นี่แล้วนู่นนู่นนู่นดอกนู่นน่ะ ดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ เนี่ย อ่อนๆเนื้อ โอ้ยขาด ดึงขาด มันอ่อนนะพี่น้อง ดอกกำลังแบบแทงหน่อ ดอกแบบนี้เราข่อยมักกินแซ่บด้วยจ้ะ เนี่ย เออขี้หมาก็ช่างมันดิเนี่ย อ่อนเนี่ย เลาะหาก่อนจ้ะ ขึ้นคู่คู่ซ้อนๆกันเลยเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่ง ขึ้นซ้อนๆกันเลยไหมพี่น้อง กำลังอันนี้เอาไว้ก่อนน้อยโพด งั้นเลาะเลาะหา โอ้กล้องมัวนะ โอ้ นู่นดอกหนึ่งใกล้ๆกันเนาะ เนาะ ข้างหน้าน่ะ เออดอกกระเจียวกำลังขึ้นเยอะแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะมีเนี่ยใต้ใบไม้เนี่ย ดูในเงา ไฟไฟบ่ไหม้ ไฟบ่ไหม้บางทีก็ต้องเคลียร์เบิ่ง เห็นไหม นี่นี่นี่ เออ เนี่ยกำลังสวยเลยเด้อจ้ะ นี่โอ้ยพัดไข่ได้มือนี่สิพัดใส่ไข่ ไหนบอกเห็นสองดอกนะไม่เห็นเก็บอ่ะ
เห็นเก็บไปแล้ว
ดอกหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ย ตูมตูมพุ่นน่ะตูมตูมแดงๆอยู่นู่น แล้วอยู่แต่จำมือนี้ออกหลายๆดอกกระเจียวอ่ะ ติดติดกันเลยเด้อจ้ะ สองดอกสามดอกนี่เนี่ย นี่ดอกตูมๆเนี่ย สิพี่น้องเห็นบ่เนาะมึงเถื่อกับโฟกัสกล้องนี้มั่วๆก็อย่าว่ากันนะพี่น้องบ่ได้เบิ่ง ค่าแต่เลี้ยวหาเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดติดกันเลยเนี่ย อันคนบางคนนะเขาสิย่างเหยียบแล้วจ้ะ น้องในเนี่ย กำลังตูมงามเลย โอ้ย เฮ็ดอันนี้หล่น ม้วนลงตามนี่เลย น้องในได้อีลอก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อีลอกข้างคุณก่อน เก็บกระเจียวแล้วก่อนเนาะ ป่าอันนี้จักดอกอย่างเด้อจ้ะงามงามนี่ อันดอกม่วงๆนี่ไหมจ้ะ งามดีไหมพี่น้อง เนี่ย งามอีหลีเด้อนี่ เต็มเลย สีสันขนาดเลย สีม่วงๆนี่จักดอกอย่างสิ งามอีหลีอะ ไปหาดอกกระเจียวก็จะคุณเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ดอกหนึ่งแล้วก็นู่นดอกใต้ต้นไม้นั่นดอกหนึ่ง ฮะ อืมโอ้ น้องนายไปเอามา นั่นน่ะใต้ต้นไม้น่ะ
สองดอกจริง
อืมนี่ก็ดอกนี่ โอ้ดอกนี่แก่แล้วบ่เอา สองดอกเลย น้องนายกำลังเก็บสองดอก เราหาดอกกระเจียวแล้วเขาจะไปเลาะเบิงอีลอกหรือต้นชะงูเนาะจ้ะ ไป นู่นนู่นนู่นดอกขายาวนู่นข้างหน้านู่นสองดอกใต้ต้นไม้อ่ะ น้องนายไปเอาทางนั้นจ้ะ นู่นอีกเดินไปข้างหน้าอีกต้นหนึ่งเด้อ นู่นสิบ่ได้ถ่ายเบิดสุดต้นเด้อจ้ะพี่น้อง นู่นขายาวเดินไปอีกต้นข้างหน้านู่น ลำมีเอื้องก็อู้ยทั้งนี้งามอีหลี เออ ลำมีเอื้องก็งามงามเด้อดอกง่ายๆ เอื้องอ่ะป้าดพี่นะอู้ดอกกระเจียวงามคักพี่น้อง โอ้ดอก มึงเนี่ย มึงเนี่ยคักอีหลีอวบอวบนี่ เนี่ยน้องไนเนี่ยนู่นนู่นนู่นเต็มเลยหูขึ้นเยอะเลย ขึ้นหลายอีหลีไหมจ้ะในมันจะดอกงามๆ อืม เออดึงเอาเลย นี่ อุ้ยมันออกหลายค่ะ นี่ นี่ จะเอาอีเอื้องอยู่ เอาหน่อเอื้องแล้วจ้ะ นี่คือหน่อเอื้องต้นใบเอื้องกินได้แล้วจ้ะเป็นสมุนไพรคือกันเอาไปเขาก็ลอกเปลือกเขียวๆมันออก เอานั่นได้ อืม งาม มักกินเด้อจ้ะมันแซ่บเด้อพี่น้อง ข่อยว่ามันหวานแกงก็ได้แกงกะทิแกงใส่หมูแกง แบบหน่อไม้ก็ได้เด้อจะเฮ็ดอะไรก็ได้เด้อหน่อเอื้องนี่พี่น้องต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้เด้อจ้ะ เป็นไง ใส่ไว้นี่ก่อน วิธีเอาหน่อเอื้องมันน่าจะเอาแนวอ่อนๆนี่นะแต่บางคนเขาก็กินเป็นเนาะค่ะแต่บางคนบ่ทันลูกกินนี่ เอาแบบบ่ทันมีใบหรือใบหนึ่งสองใบก็ได้จ้ะ มันยังอ่อนอยู่ นู่นกระเจียวตัวนั้นก็แก่แล้ว ก็งามอีหลีพี่น้องแต่ขออนุญาตเก็บก่อนด้วยจ้ะพุ่นนะ ดอกกระเจียวอยู่นู่นก็มี น้องนายมาละเต็มกำมือพี่น้องพุ่นนั้นหน่อเอื้องมันก็ใหญ่ๆเลย โอ้ย นี่มาแล้ว โอ้ย จับเอาแทนที่จะหันหัวขึ้นด้านหันหัวลงอ่ะคนถืออ่ะ เตรียมตะกร้าละมาแป๊บเดียว เดี๋ยวเอาถุงย่ามมาให้แม่ใส่เอื้องหน่อย แม่ก็เก็บเอื้องใกล้ๆนี่จ้ะ เดี๋ยวขอนะ ใส่ถุงก่อนด้วยจ้า นี่นะเป็นจุ่มเลยเด้อจ้ะ นี่สี่ตรงนี้จุ่มนี่ก็สี่ดอกแล้ว มัวมัวแน่เด้อผู้เดียว น้องไนแยกไปทางไหนบุ น้องไนบ่สนใจเป็นตากล้องเลยจ้ะมันเพลิน โอ้พี่แฟร์ โอ้ เนี่ย แล้วก็นี่รอบตีเลย นะ รอบเลยนี่ ขึ้นกับหลายคักเด้อจ้ะ โอ้ย แต่ข้างในอีกหลายดอกอุ้ยหลายดอกแฮง ทั้งสะพายย่ามไอ้นั่นพ่อมนี่นี่พี่น้อง ตัดเอาสะพายย่ามไอ้ หน่อทือจ้ะไอ้หน่อยังก็หน่อไอ้อีเอื้องนะคะหน่อเอื้อง นู่นโอ้ยเหลือไปไม่ได้ดอกกระเจียว แดงเต็มเลย โอ้โห ภาพกับสีมัวๆสั่นๆอย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งถือทั้งหา ตอนนี้น่ะที่เต็มตะกร้าแล้ว เต็มแล้วก็ว่าได้เด้อนี่ เอาไปยังหลายแท้ติแบ่งปันพี่น้องกินญาติพี่น้องกินจ้ะ ย่างข้ามมานิดเดียวนี่ งามงาม แบ่งปันกันกิน นี่ ต้องขึ้น งามเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าป่าในไปแล้วบัด ไปเก็บดอกกระเจียวกันต่อ เดินเดินมาพี่น้องมาเจอผึ้งหลวง มึงเนี่ย ต่ำๆหนึ่งแล้วจ้านี่คือบ่มีคนเห็น โล่งๆโล่งมาก ก็แปลกใจว่าคือบ่มีคนเห็นเนี่ย โอ้โหจนแบบไม้ไผ่จนอ่อนลงมาเลยเนี่ย โล่งมากเลยอยู่ข้าง เนี่ยเป็นยังคือบ่มีคนเห็นข้อยก็แปลกใจ โล่งๆนี่เดินมาเนี่ยดู น่ะ โอ้ไป พาพี่น้องไปเบิ่งดอกกระเจียวในกระตาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นอีลอกแล้วก็ไปเบิ่งเห็ดหอบจ้ะมันอยู่คนละที่กัน มาถ่าแม่อยู่บนรถกันเลยพี่น้องนาสลอนเลยกินน้ำกันยังล่ะลูก กินแล้ว นี่เอาขาเอา เลยเต็มตะกร้า แล้วก็อีกถุง เดี๋ยวใส่ตะกร้าให้รถดิ เดี๋ยวจะไปป่าเบิ่งดอกดอกไอ้เบิ่งเห็ดเพาะจ้ะ เล็กน้อยขึ้นรถเต็มแล้วไป ไปเบิ่งเห็ดเพาะมาแหละพี่น้องบ่หมานจะบ่บ่ทันได้มันยังแรงอยู่ทั้งนี้นะฝนเพิ่งตกเทื่อเดียวเนาะ ก็ได้ ดอกกระเจียวนั่นแหละตะกร้าอันเก่าแหละจ้ะแล้วก็เนี่ยในถุงแล้วก็ นี่ก็จะเป็นยอดอีเอื้อง กับอีลอกค่ะ หนอเอื้องกับอีลอกอยู่ในนี่ ได้ไอ เด็กน้อยกัดกระจ้อนจ้ะตัวหนึ่ง นี่กัดกระจ้อนตัวหนึ่ง เด็กน้อยสามตัว มันกัดนี่ กับหมานอยู่ค่ะพี่น้องกะแต่กับพิษคาดไปนิดนึงค่ะพิษคาดอะ สิมาเบิ่งเฮ็ดเพาะเนาะแต่ก็ได้ยังเขาก็เอาไปกินคือว่าแล้ววะ มาหาในอยากได้กินเนาะเนี่ย เด็กน้อยได้เด็กน้อยกัดจะน้องตังเด็กเนี่ยสามตัวเขานี่แหละจ้าเนี่ย จักเสียดายเนาะพี่น้องอย่าดราม่าเด้อจ้ะตัวผู้ ไข่เต็มตูดเลยอย่าดราม่าเด้อค่ะเพราะว่ามัน ถ้ามาเฉพาะคนมันก็เอาบ่ได้ดอกเนาะจ้า เด็กๆเขากัดอ่ะเขาเป็นนักล่าก็จะเสียอย่างไรได้เนาะมันเป็นธรรมชาติของเขา กลับบ้านค่ะ ก็ พอได้อยากได้กินอยู่จ้ะดอกกระเจียวก็ยังหลายพี่น้องเอาบ่เบิดดอกเด้อจ้ะเพราะมันหลายอีหลีมื้อนี้น่ะไปมื้อนี้แดงเต็มป่าเลยแม่จ้ะ เนี่ยก็ในถุงนั่นแหละในถุงในตะกร้าแหละอ่ะคลิปนี้ก็ฝากในเด้อจ้ะพี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจช่องไนท์ channel นี่เด้อจ้ะ เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านหาอยากหากินตามฤดูกาลเนาะ ฝากคลิปฝากช่องฝากกดติดตามให้หน่อยเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิลาพี่แล้วน้องไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปกลับบ้านกันค่ะ